สวัสดีครับผมพบกับพี่หมอบอยเคลียร์ชัดกับทาง YouTube Channel นะครับช่องนี้นะครับกับกันอีกครั้งนะกับการพยากรณ์หรือการทำนายนะครับประจำเดือนสิงหาคมนี้นะครับ วันนี้เราก็จะมาเข้าสู่ในราศีที่จะมา พยากรณ์นะฮะก็คือราศีกุมหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีกุมนะครับว่าเดือนนี้นะฮะคือสิงหาคมเนี่ย ทิศทางนะครับ แนวทาง จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ การพยากรณ์ ครั้งนี้นะครับเป็นการพยากรณ์แบบภาพรวมนะเน้นย้ำนะครับเป็นการดูแบบภาพมหาภาค นะครับดูดาวจรนะครับเพื่อให้เพื่อนๆนะครับ ชาว YouTube หรือแฟนเพจหมอบอยวางแผนนะเป็นไกด์ไลน์นะครับผม ถ้าจะดูแบบเจาะลึกต้องดูแบบ วันเดือนปีเกิดเวลาตกฟากตรงนั้นนะฮะจะเป็นตัวชี้วัดสำคัญกับการพยากรณ์นะอยากให้เพื่อนๆทุกคนเข้าใจในจุดนี้ด้วยนะครับ เอาละเราก็มาเข้าสู่การพยากรณ์กันเลยนะคนราศีกุมในเดือนสิงหาคมครับ คนราศีกุมครับในเดือนนี้นะต้องถือได้ว่าเป็นจังหวะดวงครับที่ถือได้ว่าดีนะเพราะ มีดาวตั้งรับคือดาวพฤหัสบดีครับกับดาวพระเกตเนี่ย เป็นดาวเกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไงคุ้มโทษคุ้มครอง ให้คนราศีกุมเนี่ย พ้นเคราะห์พ้นโรคภัยเป็นดาวเป็นดวงที่เรียกว่า ฟ้าทลายโจรนะครับ ปกป้องคุ้มครองคนราศีกุมได้เป็นอย่างดีนะครับประกอบกับดาวประจำตัวของคนราศีกุมก็คือดาวราหูครับในเดือนสิงหาคมนี้นะฮะโคจรเนี่ยอยู่ในเรือนพันธุนะครับแล้วก็เสวยฤกษ์ภูมิปาโลแห่งฤกษ์ นั่นแสดงเห็นว่าครับคนราศีกุมในเดือนนี้เข้มแข็งมั่นคงครับ ในดวงเขาเรียกว่าดวงแข็งไงนะครับก็สามารถแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับก็อย่ากังวลเนอะในเรื่องของ สภาวะแวดล้อมสถานการณ์อย่างนี้นะครับ ไปรอดครับผ่านไปได้อย่างแน่นอนนะครับคนกลุ่มเนาะ เอาละครับเราก็มาเข้าสู่ในเรื่องของ การเงินเอาเรามาการเงินกันนะการเงินในเดือนสิงหาคมนี้นะต้องเรียกได้ว่า ดาวการเงินคือดาวพฤหัสบดีครับ ยังโคจรทับราศีอยู่ก็ยังส่งผลนะในเรื่องของการเงินโอกาสโชคลาภช่องทางทำมาหากินเข้ามาให้คนราศีกุมนะครับในช่วงนี้นะครับแต่ว่า ดาวพฤหัสบดีครับยังโคจรเดินถอยหลังอยู่ นั่นแสดงให้เห็นว่าการเงินของคนราศีกุมเนี่ยนะครับในช่วงสิงหาคมนี้ อาจจะคลาดเคลื่อนไม่ได้ตามเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะ หรือทำไปแล้วเนี่ยอาจจะต้องรอก่อนกว่าจะได้ดอกผลเกิดขึ้นมานะครับแต่ถามว่าดีไหมดีนะเพราะว่าโคจรเดินถอยหลังแต่ว่าอยู่ในเรือนภพที่ไม่เสียอยู่กับราศีตัวเองยังไงก็ต้องได้นะครับไม่ว่าจะเป็นงานประมูลนะครับงานค้างานขายอะไรก็ตามในช่วงนี้บอกได้เลยครับมีโอกาสเฮงเฮงปังปังนะครับแค่อย่าเลือกเนาะ เอามาก่อนได้น้อยก็ยิ่งดีกว่าไม่ได้ แต่บอกได้เลยครับว่าได้แน่นๆมาจุกๆอย่างแน่นอนในเรื่องของการเงินนะครับ ส่วนในเรื่องของการงานนะฮะการงานในช่วงนี้ต้องบอกเลยครับดวงของคุณน่ะจะมีโอกาสเจอเพื่อนฝูงสังคมชักจูงไปหาโอกาสช่องทางดีๆ ดวงของคุณในช่วงนี้บอกได้เลยครับว่าจะมีกัลยาณมิตรที่ดีหมายถึงเพื่อนเนาะหรือญาติพี่น้องจะพาเจอสิ่งดีๆในเรื่องของหน้าที่การงานนะครับพอได้งานปุ๊บก็จะมีโอกาสได้เงินเพราะฉะนั้นคนราศีกุมในช่วงนี้นะครับมีโอกาสที่จะ มีคนชักชวนไปลงทุนอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับต้องถือได้ว่าเป็นแนวโน้มไปในทิศทางที่เป็นผลบวกของคนราศีกุมมากๆเลยทีเดียวครับ ส่วนเรื่องงานเนี่ยมีโอกาสที่จะมีงานใหญ่ๆโปรเจกต์ใหญ่ๆเข้ามานะครับโอกาสที่จะมีโอกาสเริ่มต้นนะครับสิ่งที่คนราศี กุมคิดไว้เนี่ย มีโอกาสสำเร็จครับธุรกิจกิจการขยับขยายการงานเติบโตใครที่ทำ ธุรกิจเนี่ยค้าขายเนี่ยปังปุริเยฮะส่วนคนที่ทำงานประจำก็มีโอกาสดีๆนะครับในหน้าที่การงานในช่วงนี้ต้องถือได้ว่าไปในทิศทางที่ดีของคนราศีกุมในช่วง สิงหาคมนี้นะครับ แต่ครับของคนราศีกุมเนี่ยจะมีข้อเสียในเรื่องความรักนะครับ ครึ่งเดือนแรก นะฮะคนที่มีแฟนอยู่แล้วเนี่ยระมัดระวังนะครับจะมีปัญหาในเรื่องของรักสามเศร้าจะมีคนอายุน้อยกว่ามีกิ๊กมาชอบมีเด็กมานัวนะฮะจะทำให้เกิดความรัก แตกแยกได้นะครับเพราะดาวศุกร์ครับโคจรเล็งคนราศีกุมนะฮะเข้ากด ดวงช้ำดวงแตกนะฮะ ต้องรอให้ดาวศุกร์ย้ายออกไปก่อนครับหลังวันที่ 14 นะครับความรักก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับความมั่นคงขึ้นนะฮะคนราศีกุมเนี่ย ถ้าในช่วงนี้นะครับคนโสดเจอรักต่างแดนจะปังจะดีมากๆนะครับเพราะมันมีผลเกี่ยวข้องกับเรื่องต่างประเทศด้วยนะครับผมตรงนี้ต้องถือได้ว่าเป็นจังหวะดวงคนราศีกุมแล้วนะครับในเรื่องความรักต้องเขาเรียกว่าสรุปเลยก็คือว่าครึ่งเดือนแรกไม่ค่อยโอเค แต่ครึ่งเดือนหลังโอเคกว่าในเรื่องความรักเนาะนะครับก็ตรงนี้ครับก็คือการพยากรณ์นะในภาพรวมของคนราศีกุม ในช่วง เดือนสิงหาคมนี้สรุปครับก็คืองานดี นะ งานดีนะครับมีโอกาสสำเร็จสมหวังปรารถนานะครับมีโอกาสที่จะทำอะไรและปัง นะครับเงินก็โอเคโชคลาภก็มีเข้ามา ในเรื่องของการเสี่ยงโชคก็มีนะครับในเรื่องของ การเงินเข้ามาหาอยู่ที่เราจะหยิบจับหรือทำอะไรก็อยู่ที่ ตัวของคนราศีกุมละนะครับว่าจะใช้ความสามารถยังไงแต่บอกได้เลยครับลีลาดาวเดินเนี่ยยังส่งผลบวกในเรื่องของเงินเงินทองทองอยู่ให้คนราศีกุมได้มีความสุขในเรื่องของโชคลาภนะแต่เสียจุดเดียวคือเรื่องของความรักนะครับเพื่อนฝูงยังเป็นเพื่อนฝูงที่สามารถส่งเสริมเกื้อกูลกัน นะครับในช่วงนี้นะครับบุตรบริวารครับก็จะนำเรื่องเดือดร้อนมาให้นะอันนี้ต้องระมัดระวังด้วย เตือนอีกหนึ่งข้อนะครับทำเป็นทั้งหมด2ข้อนะเรื่องความรักกับเรื่องบุตรบริวารอันนี้ต้อง ขอเตือนไว้นะครับอย่าไว้ใจนะครับอาจจะสร้างปัญหาได้นะครับผมโอเคก็ หมดคำพยากรณ์แล้วนะไว้โอกาสหน้าครับมาพบกันใหม่นะครับวันนี้พี่หมอต้องขอลาไปก่อนอย่าลืมนะฮะ กดกระดิ่งกด Subscribe นะครับเพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลของพี่หมอบอยนะในการรับชมรับฟังแล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่หมอด้วยนะครับกดติดตามเยอะๆนะ และโอกาสหน้าเรามาพบกันใหม่นะครับวันนี้พี่หมอต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ